มาตรวจ ATK นะครับ เบอร์อะไรปัดเบอร์อะไร
206
206 นะอ้าว เดินมาผิดทาง น้อง
นิวครับผม
นิวครับผมนี่นะครับ ด้านหน้าเต็นท์นะเป็นของอุทยานแห่งชาติภูลังกาเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ บ้านพักของอุทยานราคา 1,000 บาท 2 เตียง โอ้ย4 เตียง 3 เตียงครับ น้ำตาแตก อุ้ยรอดแล้วเว้ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mr.Angyee ครับ วันนี้มาตรวจ ATK นะครับ ตัวไกด์เนี่ยมาตรวจ ATK นะครับ อาสาช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะฮะ ของผม225นะครับ มากับปัด เบอร์อะไร ปัดเบอร์อะไร
206
206 นะครับ นี่206นะอาสา เก่งๆอีกท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปตรวจ ATK เพื่อรับรองอีกรอบหนึ่ง <laughs> หลังจากที่ตรวจแล้วตรวจอีกอยู่ ก็ตรวจเรื่อยๆนะครับ ตรวจ ATK ตรวจเรื่อยๆนะ
อยู่แล้วอยู่ทางใต้เหรอ
อ้าว เดินมาผิดทาง อยู่ข้างล่าง ลงบันไดดีกว่า วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ 25 มกราคม 2565 นะครับ จริงๆ ตอนนี้ถ้าไม่ตรวจ ATK เนี่ยเขาก็ จะไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่พานักท่องเที่ยวเดินนะครับ <laughs> ลงบันได อุ้ยเจ้าหน้าที่ตรวจเยอะแยะเลยนี่ อาสาก็มาตรวจกันทุกคนนะครับ วันนี้บังคับทุกคนตรวจนะ ลงทะเบียนตรงนี้ ลงทะเบียนตรงนี้ แล้วก็ตรวจตรงนู่นนะครับ ใครผ่านเขาก็จะเรียกให้ อาสาไปทำงานอะไรมี ดิ้นดาวดาว นี่ จากสสอ.บ้านแพงนะครับ สาธารณสุขอำเภอบ้านแพงนะครับ พอเทสแล้วก็รอฟังผลนะครับ เรียกชื่อไปตามลำดับเลย นี่ไกด์เด็กของเรา น้อง
นิวครับผม
นิวครับผมเบอร์อะไรน้องนิวเบอร์อะไร
เบอร์ไกลเหรอ
แม่น
066ครับผม
066นะครับ นี่เด็กสุดหรือเปล่าน่าจะเด็กสุดแล้วนะน้องนิวเนี่ยนะ จักปีแล้วนิวจักปีแล้วครับ
13ครับ
13 ปีเด็กน้อยสุดแล้วนะ เด็กสุดแล้วนะ13 ปีน้องนิวนะครับ นี่อาสาทุกคนนะครับไกด์ทุกคนก็ต้องเข้ามารับการตรวจนะ แล้วพอได้รับการรับรอง ATK ปุ๊บนะครับณวันนี้นะครับ ก็ จะสามารถพานักท่องเที่ยวขึ้นได้ ถ้าไม่ได้ตรวจพวกเราก็ไม่ให้ขึ้นนะครับ ลักษณะการทำงานของเราก็จะประมาณนี้แหละครับ พอผลตรวจออกมาปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า ให้ไปทำงานได้ประมาณนี้
ไปเบอร์72ถึง80ทำงานครับ
นี่ รอดแล้ว นี่ รอดแล้วไปแล้วนี่ไปแล้วไปแล้วไปทำงานแล้วไปทำงานแล้ว ท่านนี้เจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ พี่ประทีปนะครับ พี่ประทีปนี่ทำงานอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกานี่แหละพี่ผมพอดีนักท่องเที่ยวถามเรื่องเต็นท์ เช่าเต็นท์อุทยานในตอนนี้ยังเช่าเข้ามาได้อยู่เนาะครับเนาะ
ได้ครับ
แล้วค่าเช่าเต็นท์เนี่ยครับ
ถ้าเป็นอุทยานหลังหนึ่ง225 บาทครับ
เต็นท์อุทยานหลังละ225 บาท มีที่นอนให้บ่ครับ
มีที่นอนมีหมอนมีที่นอนให้
มีที่นอนมีหมอนมีถุงนอนให้นะครับ แล้วก็ท่านที่อยากจะมาก็ติดต่อเข้าที่อุทยานนะพี่ เบอร์นี้อยู่ในเพจอุทยานเลย หรือจะติดต่อผ่านทางผมก็ได้เดี๋ยวผมเข้ามาแจ้งให้ ทีนี้ข้างในนี้นะครับ ไม่ได้มีแค่เต็นท์นะ ตรงนี้ก็เป็นบ้านที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ 1,000 บาท หลังนี้ 1,000 บาท มีห้องนอนห้องน้ำอะไรเรียบร้อยเลยอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็อยู่ข้างๆห้วย ข้างๆลำห้วยนะครับ ตรงนี้เขาซักผ้าตากเพราะว่าเป็นนักท่องเที่ยวออกแล้วนะครับ นี่ข้างๆลำห้วยนะครับ แล้วก็เต็นท์นี่ครับ คือเต็นท์ที่ทางอุทยานจะให้เช่ากางนะครับ มันไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บท่านจะอยู่ในนี้นะ ไม่ได้ว่าอยู่เฉพาะในนี้นะ คือสามารถย้ายเต็นท์ไปกางตรงไหนก็ได้ของอุทยานตามที่ทางอุทยานจะแนะนำแล้วก็กำหนดให้นะครับ เต็นท์นี้เป็นเต็นท์นอนได้ประมาณ4 ถึง 5 คนนะครับ เต็นท์ใหญ่นะ เต็นท์ใหญ่นะ มีเต็นท์มีกันสาดนะครับ นี่ มาดูด้านในเต็นท์ นี่นะครับ ด้านหน้าเต็นท์นะเป็นของอุทยานแห่งชาติภูลังกาเลยนะครับ เวลาที่ท่านมาปุ๊บเนี่ย ข้างในเต็นท์เนี่ย เป็นพื้นที่นอนหมอนมุ้งเรียบร้อยนี่มีที่นอนให้นะครับ มีหมอนมีที่นอนให้เรียบร้อยผ้าห่มเรียบร้อยนะครับ นี่นะ ถ้ามาก็เตรียมแค่อุปกรณ์แคมปิ้งนะถ้าอยากจะแคมปิ้งอะนะประมาณนี้นะครับ นี่นะถ้าจะกางตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็นี่เลยฮะ นี่ครับ รันมาจะถึงผมแล้วนี่ตอนนี้เขาก็ตรวจอยู่ เดี๋ยวผมไปตรวจก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ บ้านพักของอุทยานราคา 1,000 บาทนะครับสำหรับท่านที่มาเที่ยวที่อุทยานเนี่ย ไม่พักโรงแรมไม่พักอะไรมาหลายท่านนะมาพักที่นี่ก็ได้นะครับ นี่ให้น้องปัดเขาเปิดดูให้หู นี่อย่างสวยอย่างสวย นี่นะครับ แล้วก็มีห้องนั่งเล่นนะ มีห้องนั่งเล่นนะฮะ ห้องนั่งเล่นทีวีให้ดูด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นห้องพัก2 เตียงนี่2 เตียงนะ ห้องน้ำด้วยห้องน้ำในตัวข้างในนะครับ โอ้โหยังรู้ <laughs> ห้องน้ำในตัวเป็นชักโครกนะครับ มีแอร์จ้า ตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะครับ นี่นะ อีกห้องหนึ่งนะครับ อีกห้องหนึ่งนะ นี่ โอ้ยนี่4เตียง 4เตียงนะครับ นี่เป็น6เตียงแล้วนะ เรามาห้องนี้อีก นี่ อีก1 1 2 3 3เตียงครับ แล้วก็ห้องน้ำรวม มีห้องน้ำรวมด้วย โอ้โห นี่นะ เครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะ ห้อง3เตียงนี่เป็นห้องพัดลมนะครับ นี่นะครับ ห้อง3เตียงนี่เป็นพัดลม ส่วน ห้องนี้4เตียงนะครับ1 2 3 4เป็นแอร์ครับผม นี่เป็นแอร์นะฮะ โอ้โห แหลมเลย นี่อาคารนี้ทั้งหลังนะครับ คือ 1,000 บาทครับ ห้องที่มีห้องน้ำส่วนตัวมีห้องเดียวก็คือห้องนี้ ห้องนี้นะครับ ห้องนู้น3เตียง ห้องนี้4เตียง ห้องนี้2เตียงนะครับ ก็ อย่างดีอย่างดีมีพัดลมด้านนอกให้ด้วยนะจ๊ะ นี่เลยนะครับ อาคารนี้ราคา 1,000 บาทนะครับ ค่าเช่า 1,000 บาทต่อวันนะครับ วันละ 1,000 บาทนะจ๊ะ โอเค นี่ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับ ถ้าไม่มีที่พักไม่มีโรงแรมตรงนี้ก็ได้ ถ้าคนมาเยอะที่พักตรงนี้เลย 1,000 บาท โคตรคุ้ม น้ำตาแตก <laughs> โอเค น้ำตาแตก เป็นยังไง เป็นยังไง เป็นยังไงมั่ง
เจ็บมากค่ะ
เจ็บมากค่ะ เจ็บมากค่ะ ก็สอดเข้าไปข้างในจมูกนะฮะ ก็จะลึกๆหน่อย รอฟังผล รอฟังผล วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ เรา บังคับกันทุกคนนะครับ ให้มาร่วมรับการตรวจ เพื่อยืนยันกันว่าทุกคน ผ่านการตรวจ ATK แล้วก็ มีการฉีดวัคซีนกันครบทุกคนนะครับ อุ้ยรอดแล้วเว้ย 91 ถึง 98 กลับบ้านได้ โอเค เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับ รอดแล้วฮะ เหมือนจะกระถูกหวย ยังกระถูกหวย เป็นยังไง
สบายค่ะ ชิล
โอเค ผ่านแล้วนะฮะ ก็ กลับไปทำงานกันครับ เรียบร้อยเรียบร้อย บอกแล้วไกด์ที่ถ้ำนาคีเนี่ย ทุกคนจะต้องได้รับการตรวจนะครับ ต้องได้รับการตรวจ ATK วันนี้ ATK คือวันนี้ล็อกคอทุกคนมาเลย ทุกคนเลยนะ คือไกด์100%ต้องมาตรวจนะครับ วันนี้ ต้องมีผลการตรวจเพราะถ้าไม่มีผลการตรวจเขาไม่ให้ขึ้นนะครับ ตอนนี้ มันคืบคลานเข้ามาใกล้เรามาก ๆ แล้วก็เลยต้องเนี่ยแหละ ยังไงก็ ปลอดภัยแล้วผมขอกลับไปทำงานดีกว่าไงก็ ขอบคุณครับเท่าไหร่นะเบอร์อะไรนะ
206ค่ะ
206 กับ 225 ผม 225 นะครับ น้องปัด 206 นะฮะ ก็ฝากไปด้วยแล้วกัน ขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ